วันนี้มาพระราชวังจันทร์
นี่ไง
อ๋อ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแนะนำ
ทักทาย
ไม่เจอพี่อ้อยหลายปีเลยพี่
เฮียโรแนะนำเฮียโรแนะนำหน่อยเฮียโร
อะไรก็เพิ่งเจอเมื่อปีที่แล้ว
โอ้ก็ปีที่แล้วละ
แนะนำหน่อยแนะนำ
พี่สาวครับพี่อ้อยพี่อ้อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่สาวหมูค่ะ
พี่สาวพี่สาว
ลูกพี่ลูกน้อง
ครับอยู่พิษณุโลก
ค่ะพี่สาว
พิษณุโลกค่ะ
อยู่พิษณุโลก
เออ แล้วช่วยบอกให้เขากินน้อยๆมันได้อย่างนี้เนาะ
นี่ลงมาแล้วนะคะเนี่ยสวัสดีค่ะ
เหรอนี่ลงมาแล้วเหรอ
พี่อ้อยครับพี่อ้อย
หน่อยนึงค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครึ่งขีดค่ะครึ่งขีด
อ๋อเหรอ แกบอกว่าพยายามนะมื้อเย็นไม่กินเลยนะไม่เคยกินเลย
เฮียเอาอีกแล้ว เฮีย
บอกสายห้อย
เออใช่
เขามีความสุขกับการเที่ยวอ่ะ
แซวเรียก
กินกินไม่ได้เที่ยว
นี่ ไปล่องน้ำเข็กมาบอกโอ้ใจถึงจังเลยวันนี้จะลองอะไร support อีก
โอ้ยสนุกพี่
นี่ไปทุกคน
พี่ สนุกสนุกพี่สนุกสนุกโอ้โห
สนุกใช่ไหม
เด็กๆเลยพวกเราแค่โถเลือกยิ่งกว่านี้ยิ่งสบายเลยนี่มันเด็กเลย
สนุกสนุก
นี่สนุกค่ะเห็นก็บอกว่าไปเที่ยวด้วยกันตลอด
บอกทำไม เออลำน้ำเข็กนี่แบบอนุบาลเลยอ่ะ
ใช่ เลนา
โทษทีนะโทษที
อันนี้เลยนะ
3 ขวบ3 ขวบไอ้หญิงชื่อหญิง
ได้
สวัสดีค่ะ
อนุบาลเลย
อันนี้
พี่อ้อยนี่เข้าฟรีนะ
พี่อ้อยนี่พี่แป๊ดพี่สาว
อันนี้พี่แป๊ด อันนี้อาวุโสสุด
ถ่ายดิถ่าย
อ๋อสวัสดีค่ะ
อายุ 35
พี่บอกว่าอายุสูงสุดใช่ไหม
ใช่ฮะ
สูงสุดพี่แป๊ด
แต่หน้าตา
พี่แป๊ด
แต่หน้าอ่อนสุด
เหมือน 65นะ
74แล้ว
อันนี้65ขนาดไม่เท่ากันเลยนะคะเนี่ย
ไม่
ขอบคุณค่ะพี่
74 74
74แล้วพี่
เป็นมาแล้วยังเป็นมาแล้วนะเป็นนั่งรอ
อ๋อ
แต่ว่าเดินไปไม่
อยู่ตรงไหนบ้านหลังวัง
แหม
ไหวนะไกล
แล้วพี่มาคนเดียวเหรอคะ
พี่นง
พี่มาคนเดียวพอดีพี่แวะมาจากที่ทำงานแล้วก็แวะมา
เจอพี่ครับผมบอกโอ้พี่อ้อยไม่เจอนาน อุ้ยเจอเร็วๆนี่เองปีที่แล้ว
ไม่ให้เกียรติมาคนเดียวเพราะว่า
ก็
หมูเรียกกะว่าจะเจอเขาพรุ่งนี้
พี่เราก็ต้องเรียกกัน
โอ้เร็วๆนี่เองปีที่แล้วโอ้โหพี่ปีที่แล้วแล้วนะ อ๋อครับ ถ่ายรูปได้ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่นี่น้องพี่อ้อย พี่อ้อย65
ก็ได้ เข้าไปที่ ชมหน่อยก็ได้ไหม เอาถอดรองเท้าก่อนก็ได้
ใช่ที่บอกว่าเอาไปบริจาค
รบกวนถอดรองเท้าเลย
นี่
แต่ก่อนขายที่เซ็นทรัล
ใช่
พี่
แต่ก่อนที่ขายเซ็นทรัล
เนี่ย พี่เอาไปบริจาคให้ลูกอ่ะ
อืม
อ
ลูกพี่อ้อ๋ยก็คือหมอแอนอ๋อเหรอ
อมีขายที่เซ็นทรัลค่ะที่เนี่ยแล้วเลิกขายไปแล้วเซ็นทรัลกับโลตัส
ไม่พี่
นี่แหละ
เฮ้ยคุณ
เจ้าของ
นี่
ผิดแล้ว พี่นี70 กว่าแล้ว
ใช่ย่าง80 ปีหน้าแล้ว
จริงป่ะ
จริงเปล่าเนี่ย
โกหกพี่อ้อย
พี่อ้อยคะ เกิดคนเนี้ยนะน้องคนเกิดคนเนี้ยอย่าไปคบมากนะพี่อ้อยก็ยังไม่รู้ใช่ไหม
ไอเนี่ย พี่อ้อยเจ้าของวาฟเฟิล
ใช่ใช่ก็ที่เอาไปบริจาค
เจ้าของวาฟเฟิลที่เอาที่ไป ให้หมอ
อ๋อ
ใช่
ลูกพี่อ้อย
ใช่ใช่
ไปครับพี่อ้อยเช่าเข้ากัน พี่อ้อยเข้าหลายครั้ง
เป็นพี่แท้เหรอหรือพี่ลูกน้องพี่ลูกน้องใช่ไหม
ไม่ครับเป็นหมูเขาลูกคนเดียว
เขาลูกพี่ลูกน้องใช่ไหม
เป็นลูกป้าเป็นลูกป้า
ทางแม่เขาจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่พี่ทางพ่อนู้นเนอะนึกว่าพี่
ไม่ฮะเป็นลูกทาง
อ๋อ
เป็นพี่ทางแม่ครับพี่ป้า ใจเย็นอ๋อขอโทษครับ เอาพี่นีเข้าใหม่ ผมไปยืนซ้อนพี่ ใช่ใช่ใช่ ครับ
ไม่ผ่านแน่เลยคนเนี้ย
<laughs>
เดี๋ยวพักสักพักนะคะค่อยเข้ามาใหม่ค่ะอาจจะต้องเดินเข้าแดดมา
ครับ ได้ครับ
อ่า
เดี๋ยวโลดให้จะโลดเข้า
<laughs> ถึงว่าสิ
ตากแดดมันอ่ะ
ไม่ตากอ่ะ อ๋อ42เลยเหรอพูดเป็นเล่นไปอ๋อหมวกป่ะหรือหน้ากากเดี๋ยวได้ขอโทษผมถอดได้ไหม เออเพราะว่าเคยไปที่
เอาวางนี้ลงก่อน
เมืองอะไรน่ะ
เอากล้องลงเอากล้อง
ก็ได้เอา
อ๋อ เออพอกล้องลงรถเลย
เพราะว่าน่าจะเป็นกล้องร้อนโอเคค่ะ
อ๋อความร้อนก็เดี๋ยวผมใส่หน้ากากก่อน
เรียกเธอไปแล้ว
เป็นเครื่องวัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ย
เนี่ย
ธรรมดาเดี๋ยวต้องโดนเป่าอีกทีนะ
<laughs> น่าจะกล้องอะ เพราะกล้องมันถ่ายตลอดมันร้อน เออเป็นความรู้ใหม่
กล้วยนี้กล้วยเป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องนะครับ ที่บางกระทุ่มนะครับ
กล้วยตากบางกระทุ่มนี่แหละ
ใช่ครับที่คำขวัญของเมืองพิษณุโลก
ฮะ อะไร ได้ เขาตรวจอุณหภูมิอย่างเดียว
เรากำลังร้อนๆอยู่อ่ะเป็นไรปะ
ไม่ร้อนเพราะผมผ่านแล้ว
หมายถึงว่าตัวหมูอะ
ผมผ่านแล้ว
ที่นี่ครับ
ผมเข้าเลยนะ ผมเข้าเลยนะครับ
ท่านเกิดที่นี่โตที่นี่จนอายุ9 ขวบก็เลยเป็นเชลยศึกที่6สายอยู่6 ปี
อืม
ครับ
อ๋อเมืองสองเมืองพิษณุโลก
ครับ
สองแควสองแคว
สรวมก็ได้ครับแต่ที่ถูก ภาษาอังกฤษก็อ่านสอรวม ที่เราจะให้แก้คำว่านี่คือสระหลวง
อ๋อ
สองแควสวงสวรรค์สองลำน้ำครับ
อืม
นี่ครับ
สระหลวง
นี่คือเราจะเรียกเขามีบอก
ครับ
สระหลวงสองแคว
เป็นสมัยสุโขทัย
เมืองชัยนาทและเมืองพิษณุโลก
ใช่
นี่ครับที่พระบรมไตร
อะไรชัยนาท
เมืองชัยนาทก็คืออยู่ฝั่งนี้ครับ วังวัดใหญ่ครับเป็นเมืองสมุนสองแควทั้งหมด พอสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถมา ประทับที่นี่
ทางนี้ห้ามเข้าใช่ไหมครับทางนี้เข้าไม่ได้ ครับขอบคุณครับ
นี่พระจะมาใส่นาอยู่ตรงนี้ ครับในนี้เลย เรามีอยู่สมัยเดียว น่าจะ
หลังจากนั้นไม่ได้ใช้ละไม่ได้ใช้ชัยนาทละ
เมืองพระพิษณุโลก แต่เมืองพระนามก็จากพระก็เลยหายไปเป็นเมืองพิษณุโลก
เดิมก่อนหน้านี้ชื่อชัยนาท
ใช่ครับฝั่งนี้นะครับ
ฝั่งนี้ชื่อชัยนาท
ครับฝั่งนู้นเป็นเมืองสลวงสองแคว
สลวงสองแควชัยนาทแล้วพอรวมเป็นพิษโลกก็รวมกันแล้วสอง
ครับรวมไปเลยสอง
กลายเป็นเมืองพิษณุโลกสองแคว
ก็คือมีแม่น้ำน่านกับแม่น้ำแควน้อยมาไหลประจบกันที่ตำบลปากโคกอำเภอพรหมพิราม
ผม
ไม่เขานับ อะไรนะไอ้แม่น้ำน่านกับยมป่ะฮะ
แม่น้ำน่านกับแม่น้ำแควน้อย
ไม
แม่น้ำยม่คือ
นับแม่น้ำยมใช่ไหมครับอ๋อครับ
ไม่นับครับที่จริงๆแล้วมันต้องสามแควด้วยสาม
ที่แต่จริงๆจะนับแค่แม่น้ำแควเท่านั้นเอง
สองครับก็คือเราเอาแม่น้ำเฉพาะที่ผ่านกลางเมือง
อ๋อ
แม่น้ำยมนี่มาจากโขทัยโขทัยเข้าบางกำบางกำออกบางกระทุ่มออกพิจิตรเลยนี่ครับ
อ๋อไม่นับ
คือไม่นับครับคือเขาเอาเฉพาะผ่าตัวเมืองครับ
โอ้จริงๆสามแควเลยนะ
แต่จริงๆมันอยู่ในจังหวัด
มีสามนะครับ
ที่เมืองเนี้ยสามแควเลย
สามแคว เขาเรียกสามแควนะ
เพราะว่า
ใช่
ชมนะครับถ่ายภาพนั่นเลย
หืม เออถ่ายกับพี่นี่มายืนข้างหลังดิเอาฉากหลังเป็นในเนี่ย
ไง
มาเอามาเนี่ยให้ผม
ให้หญิงมา โทรศัพท์มาแล้ว
ไป ได้แล้วฮะพี่อ้อยไปยืนที่พี่ก็จะถ่ายพี่
แต่ก่อนคือสะพานไทยใหญ่มากเลยนะ
ใช่ครับใหญ่
ใหญ่มาก
เพราะกี่อำเภอชาติการนี่ขึ้นกับ
มันมีจุดผ่านคนเป็นจุดผ่านคนไปลาวไหม
ไม่มีแล้ว
หนึ่งหนึ่งสอง
อ้าว
หนึ่งสอง
นี่ครับ
<laughs> ไม่
ถ้าเราดูในแผนที่เราว่า
คน
ร่ม
เอาแล้วอย่างพี่อ้อยมาอยู่
นี่
เพราะว่าตอนนั้นมาทำงาน
นี่คือร่มเกล้าครับนี่
อ๋อ
คน
มารับราชการเขาก็ให้
และจุดนี้ครับ
มนเรศวรเนาะ
ลง
ว่ามา
ศูนย์วิทยาศาสตร์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
3 จังหวัดครับ
พี่อ้อย
พี่
พี่อ้อยโอเคเลย
อ้อย เป็นหมอตรวจ
มานี่แล้วไม่อายุไม่เยอะ
จังหวัดเลย จังหวัดเลย
อะไรนะ
พี่อ้อยมานี่แล้วโอเคเลยอายุไม่เยอะ
ตรวจเชื้อโรค มีคนเยอะกว่าพี่
เปล่าพี่ไม่งั้นพี่อ้อยบอกไปที่ไหนก็อายุเยอะ
ลูกสาวที่เป็นหมอ
มากับกลุ่มนี้ดูเด็ก
นั่นแหละ
แต่พี่อ้อยจำได้ที่พี่นีก็เอาวัฟเฟิลบริจาคให้
ถ่ายรูปเลย
ครับครับใช่ฮะ
ที่นี่มีสส
เพื่อนน้ำหมู เพื่อนน้ำหมูแต่ว่าเสียดายไม่เจอน้ำหมู
จำนวนประชากรไงสัมพันธ์กับสส ของกลาง
นี่แล้วก็มาทำบุญ
แล้วเป็นอำเภอที่รองจากอำเภอเมืองคืออำเภออะไรที่มีความเจริญที่คนเยอะ
ที่คนนี้ก็น่าจะวังทอง
วังทองนะ
แต่ถ้าพื้นที่ใหญ่นี่เดี๋ยวนี้แหล่งท่องเที่ยวนะครับนครไทยกับท่าตะการเลย
นครไทย จะอยู่ เลอะเลยนะ
แหล่งท่องเที่ยวแบบนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ ชาติการสวย
ใช่เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นเลย
สวยจริงๆชาติการสวยไงหญิงพูดจริงๆนะชาติการสวย
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
สวนมันก็ต้องไปพัฒนาที่พักที่อะไรต่างๆถ้าไม่มีที่พักดีๆมันก็ไปยากมันไกลชิบหายเลยจากเมืองเนี่ย
โอ้โห ไม่ดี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 
ไกลแน่ละผมกับโน่โน่โน่แล้วเนี่ย
ไกล
ไม่จริงๆสมมุติถ้ามีจุดที่ว่านะตรงร่มเกล้าเนี่ยถ้ามีจุดผ่านแดนไปลาวอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นไฮไลท์ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
คิดไม่ถึงใช่ไหมว่าพิษโลกติดลาวด้วย
ไม่รู้อยู่แล้ว
คิดว่าพิษโลกนี่มันอยู่เหมือนภาคกลางเป็นภาคเหนือตอนล่างใช่ไหม
เพราะว่า แต่ว่า
ตอนแรกครับใช่
ที่ชาวบ้าน
ก็มาเช้าไม่ได้
คนรวยเยอะกูก็เลยไม่
ออกดัน <laughs> เฮ้ย
เสียงออก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้าวสารนี่ตัดเข้าไปคุณ
ไม้คุณเกิดเมาเกษตรตรงนั้นขยับหน่อยนะก็ได้นะอันนี้ใช่ไหมแน่ที่ประสูติ
แล้วเราจะไปนู่นอีกใช่ไหม
บ้านเกิดบ้านเกิด
บ้านหลังวังก็เดินทะลุแป๊บเดียว
อ่า เราก็เดินไปเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ไปโดน กลับแล้วค่ะ ไปทำงานต่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก นี่ก็เป็นเทคนิคการแพทย์ ตรวจฉี่ตรวจเชื้อโรคตรวจ
ร้านบ้านหลังวัง อยู่หลังพระราชวังจันทร์พิษณุโลก